สวัสดีครับเพื่อนๆครับ งานวันนี้ครับ <laughs> ตัดหญ้าครับ นั่งพักครับ เออวันนี้อยากจะมาพูดถึงอุปกรณ์ของคนทำสวน ที่ควรจะมีนะครับ ก็นี่แหละครับ เครื่องตัดหญ้านะครับแต่ละสวนน่าจะมีนะครับอืมมัน ถ้าไม่มีนี่ยุ่งเลยนะครับ <laughs> ไม่ไหวครับเนี่ย หญ้าเยอะครับ เออ ตัดหญ้าครับวันนี้ เริ่มทยอยตัด เหนื่อยก็พัก ดื่มน้ำกินขนมนะครับทำงานชิวๆไป นะครับ แดดแรงครับ อืม ปีที่แล้วหญ้ายังไม่เยอะขนาดนี้นะครับ อืม ปีที่แล้ว ดินแทบจะเป็นดินทรายนะครับ ได้ทำการเอาฟางมาห่ม หมดไปร้อยหกสิบก้อนนะครับ แปลงนี้ อ่า ปีนี้หญ้าเยอะขึ้นก็แสดงว่าคุณภาพของดิน เริ่มดีขึ้นนะครับ เราก็ตัดตัดตัดแล้วก็กอง คุมโคนต้นไม้ไว้ฮะเดี๋ยวมันก็เป็นปุ๋ยนะครับ ทยอยทำไปนะครับ อันนี้ปลูกกิมจูกับมะม่วงนะครับ ฝั่งโน้นเป็นเมล็ดนะครับ เมล็ดกับกิมจูนะครับ เดี๋ยวต้นไม้ใหญ่ก็งานก็เบาลงแล้วครับ ก็จะสบายแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศสวนมาฝากเพื่อน แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ